ว้าอะไรอ่ะอุ้ย ว้าอีโห ฝากดูแลเนื้อตัวให้ด้วยนะลูก ไปกลับกัน เดี๋ยวเรามารับลูก เดี๋ยวเรามารับลูกกันใช่ไหม ใช่แล้วโอเค นม กินสิ นม ปุ๊บ เอาอีกเอาปุ๊บ ปุ๊บ เอาอีกเอาปุ๊บ ปุ๊บ อะไรวะเนี่ย อะไรแล้วเนี่ย ฉันจะทำในการเห็นเอา โอ้โหต้องกระโดดตึ้ง ตึ้ง เหรอ ฮะเย้ ก็ทำได้ไงวะ มาเลยโอเคเลย ชิปเอ้ย มันไม่ให้ขึ้นนะ ลุยได้ลอยได้ยิปปี้ปุ๊บ โอ้ไปเลย โอเคเรารับลูกกันดีกว่าไป ลูก ปูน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 ติ้ง ยิปปี้ แมน โอ้ย ถ้าไปเป็นวิชเบบี้ โอ้ย เรามาดูกันดีกว่า เย้หุ่นยนต์นี่มันดีมากอะโอ้ลอยได้ด้วย สวัสดี กดปุ่มนะเปิด ยิปปี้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 ว้าวไปกันเลย ว้าว ว้าว เฮ้อ คือ โอ้ ต้องวางไว้ตรงนี้ ปุ๊บ แล้วก็ถอยหลัง เดี๋ยวฉันพาไปส่งเย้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 หมุนแล้ว โอ้โห สวัสดีเพื่อนฉันเป็นหุ่นยนต์เรนโบว์นะฉันอยู่ในหัวเข้าขึ้นมากันสิเย้เย้เย้ อาชึบอาชึบ เปียวปุง ยูบูเย้ เย้จะวิ่งแล้วนะครับ1 2โอ้โหมันวิ่งด้วยอะ ว้าวว้าวว้าวมันกระโดดได้ด้วย ฮะ เด็กผู้หญิง ลูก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  แกล้งแน่ รอได้ ถ้าตอนแบบเป็นแบบผู้ชายรอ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 อุ๊ยอะไรอ่ะ ยำ ยำ ยำยำ น่าสงสารอะไปบอกน้องก่อน นี่หนูหนูมาทำอะไรกันตรงนี้อ่ะกินไอศครีมมันเดียวมันไม่ดีนะ เราไม่มี3 อันเลย พวกเราต้องการไอติม3 อัน โอเค ได้เลยนะ หนู หนู หนูน้อย นี่เดี๋ยวเอามาให้นะ นี่ไงว้าว อันนี้มาเป็น3ท่อมีเดิม ว้าวนี่ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ โอเคดูนี่น่ารักจังเลยเย้ บายบายนะ บายบายครับบาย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  บายบายครับบายบายครับ บายบายครับ ลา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  ถึงกับขั้นสู้มวยเลยเนี่ยเอ้ยคือบันไลวัน สู้มวยอะไรกันอ่ะโอ้ชกมาเลย skeleton boss ชกมาเลยชกมาเลยชก ชก จ้า ไม่ต้องสู้เธอต้องตาย ว้าบุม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 
ขนาดลุงขยับเยื่อนก็ไม่สะดวกสบายแล้วก็ยังมีจิตที่แบบว่าอยากช่วยพี่ๆน้องๆอยู่
วะโอ้ย เฮ้ย นั่นมัน ไว้สเกล
ลุงจ๋าแต่ตอนนี้ว่าผมถึงได้บอกว่า
ไอ้ไว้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 อะไรอะ
ได้จริง แต่เมื่อเขา
ไอ้ไว้ไอ้ไว้ไอ้ไว้มึงมานี่เซ่ไอ้ไว้
ใจลุงต้องสู้ให้มากขึ้น
มาดิชิบหาย
นะครับวันนี้พวกเราขอส่งกำลังใจให้นะลุงนะ
โฆษณาอีกแล้วนะครับ
และภาวนาว่าขอให้
อะไร
กลับมาสุขภาพแข็งแรงนะครับมันเป็นบุญกุศลที่ผมได้สร้างโบสถ์สร้างวิหารก็ขอถึงลุงนะ
อะไร อะไร โอ้ มีอะไรล่ะสเกลตันดิ
กลับมาแข็งแรงนะลุงนะ จะได้มีกำลังช่วยกันอีกแรงหนึ่ง
ฉันจะบอกเฮ้ย
นะครับ
ถึงการฉันสู้
ส่วนในเรื่องของการร้องเพลงในวันนี้โอ้โหพ่อคุณก็สู้สุดตัวเลยนะแต่ฟังเพลงจริงๆ
เธอก็ต้องให้เธอช่วยฉันด้วยนะ โอเคเลย
ฟังเพลงจริงๆตอนนี้มันอาจจะมีไม่ใช่แค่ลุง
การต่อสู้ในครั้งที่สาม
ว่าวันนี้ ปล่อยกำลังออกไปหุ่นดังให้สุดตัว
ครั้งที่โอ้จะชนะ
นะครับลุง เล็กน้อยคล้อยตา
มาดิครับก็มาดิครับมันร่อยเวน
ตรงนี้อาจจะมีทุกหน่อยๆตอนที่ทิ้งเสียงนะครับที่ฟังเลยดวงมณี
โอ้โห 3
มันไม่กดนะ
2
มันจะแกว่งเลยเนาะ
1
แต่ผมบอกเลยว่า
0
คนที่มีทักษะ
ยาเบื่อตัวนี้เล็กเดียวเอื้อ
นะครับมันต้องขึ้นอยู่กับความที่เราต้องใช้อยู่เป็นประจำแต่วันนี้ถือว่าทำได้ไม่ขี้เหร่เลยนะครับ
เอื้อ
ครับขอบคุณครับ
เอ้ย
หัวใจนะคุณลุงอย่าลืมว่าคนอายุ35คนเรากำลังทำงานเลยนะ
ช่วยฉันสิ ช่วยฉันสิช่วยฉันสิ
แล้วต้องเดิน ดูสิ
กะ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 
คิดหลุดหมดแล้วคนอายุ ออกว่า
เออ เอ้ย
ลุงต้องสู้
อย่า
ลุงนะกายภาพมันไปเรื่อยๆสักวันหนึ่ง
โมโหแล้วนะ
โอ้อยากเอาผ้าให้ลุง
โมโหบ้าบออะไรเรา ชูวิง ว้าวยิงเวมึงชกว้าว เย่าไหวช่อย่า ฮ่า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 โอ้ย
ตอนนี้มันมีปัญหาอยู่
ฮึฮึ
ข้างขวาเหรอคะลุงคะ
ช่วยชกฉันสิมากเธอแรงได้แค่ไหน โอเคเลย ปุ๊บ
ช่วยเราไม่ได้นอกจาก
ฮ่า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 
และมารายการวันนี้หวังว่าคนที่ดูรายการของเรา อาจจะ
ยอยอ เออดึงดึงดึง ยอบู ว้าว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 เออ โอ้เยปปี้
ชีวิตลุงดีขึ้นดีขึ้นแล้วก็ดี
นี่เธอช่วยฉันจริงๆเหรอ เดี๋ยวแน่นอนแล้วช่วยคนดีมากเลย
ไม่ธรรมดาเลยนี่แกนั่งตั้ง19
นี่คือเขตกราที่เป็นการ์ตูน พอรู้ไหมผมรัก นี่คือตอนที่ผิดพลาด โอ้ ไม่แม่ โอ้จะต้องกิน ยำนม อย่าได้กินสิโอ้อะไรเหรอ อาปุ๊บ อาปุ๊บ อา ปุ๊บนี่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 วิ่ง โอ้ยชุบอาบุอาบุ เดี๋ยวขึ้นมาดิเว้ย ไปไป โอ้ยฮัลโหลไอ้ ผมพูดไม่ดี